ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับแล้วก็พี่น้องที่รับชมอยู่ทาง ออนไลน์จะบอกว่าทางบ้านก็ไม่ใช่นะเพราะทุกคนน่าจะอยู่ที่ทำงานกันอยู่นะครับผมขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งที่เราจะมีโอกาสได้ศึกษาพระคำของพระองค์ร่วมกันในช่วงเวลานี้ อันที่จริงแล้วมีอย่างหนึ่งที่เป็นภาระใจของผมในการที่แบ่งปัน กับ สาธารณชนเมื่อมีโอกาสได้พูดกับสาธารณชนเนี่ยในเรื่องความเป็นห่วงเกี่ยวกับค่านิยมบางอย่างที่กำลังเกิดขึ้น ในสังคมไทยแล้วก็อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดหรือว่าความ ขัดแย้งที่ มันไม่น่าจะเกิดเพราะมันเกิดจากความสับสนหรือความ ที่เข้าใจเจตนาของกันและกันผิดผมพูดตรงๆแล้วก็คือมี ช่วงที่ผ่านมามีคลิปหนึ่งที่ออกไปบอกแล้วก็บอกพ่อแม่ไม่มีบุญคุณต่อเราแต่ว่าพ่อแม่เนี่ยต้องทำตามหน้าที่อยู่แล้ว ผมเข้าใจว่าคือดูจากปฏิกิริยาพี่น้องแล้วหลายท่านไม่ค่อยสบายใจที่ได้ยินคำนี้ มันก็ชวนไม่สบายใจอยู่บ้างเพราะว่าเราเข้าใจดีว่าเราเติบโตมาในวัฒนธรรมสังคมที่ให้ระลึกถึงบุญคุณพ่อแม่นะครับนะแต่ว่าไอ้ด้านหนึ่งผมก็เข้าใจว่าคนที่พยายามจะเผยแพร่สิ่งนี้ออกไปเนี่ยก็มีเจตนาดีไปอีกแบบหนึ่งเพียงแต่อาจจะขาด ความครบถ้วนในการที่จะ หาข้อมูลให้ครบก่อนแล้วก็พยายามจะแก้ปัญหาอย่างรวดเร็วฉับพลันแล้วก็เอาเฉพาะสิ่งที่เป็นปัญหาเฉพาะหน้าที่ควรจะแก้ ปัญหาอย่างหนึ่งที่เขาพยายามจะแก้ก็คือการที่มีพ่อแม่บางคน abuse หรือว่าใช้ สถานะของพ่อแม่ไปในทางที่ผิด ใช้สถานะของพ่อแม่ไปในทางที่ผิดยกตัวอย่างเช่นใช้สถานะของความเป็นพ่อแม่ในการข่มขู่ลูกหรือว่ารีดไถหรือว่าใช้ บางสิ่งบางอย่างทำให้ลูกรู้สึกผิดแล้วก็ต้องจำใจทำในสิ่งที่เกินความสามารถของลูกหรือเขาเองในฐานะเป็นพ่อแม่ไม่ได้ทำหน้าที่พ่อแม่อันควรทำแต่ว่าก็ไปเรียกร้องบางสิ่งบางอย่างที่มันเกินกว่า สิ่งที่ตัวเองควรจะได้รับนะพอมันเห็นปัญหานี้ขึ้นมาเนี่ย ก็ปรากฏว่ามีคนบางกลุ่มก็เลยคิดว่าแล้วจะแก้ปัญหานี้ยังไงก็เลยผลิตเครื่องมือทางความคิดออกมาบางอย่างว่างั้นเราปลดไอ้สิ่งนี้ออกไปเลยแล้วกันจะได้ไม่มีใครเอาสถานะนี้ไปใช้ไปในทางที่ผิดได้นะฮะซึ่งมันก็เหมือนกับเราก็ต้อง โยนสิ่งที่ถูก ทิ้งไปพร้อมๆกับคนที่ใช้สิ่งที่ถูกนั้นอย่างผิดๆซึ่งมันก็ไม่ใช่หนทางที่ดีในระยะยาวเมื่อเราต้องคำนึงถึงสิ่งที่มันลึกซึ้งกว่านั้นใช่ไหมครับในเมื่อแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอย่างเดียวแล้วโดยไม่ได้มองว่าในระยะยาวมันจะสร้างอีกปัญหาหนึ่งขึ้นมาให้กับชีวิตของมนุษย์ ที่ไม่ใช่เพียงแค่ สัตว์ชนิดหนึ่งที่ อยู่กันไปตามสัญชาตญาณแต่ว่ามนุษย์นั้นเรารู้กันดีว่ามีจิตวิญญาณที่ติดต่อสื่อสารกับพระเจ้าได้และมีพระลักษณะของพระเจ้าแล้วก็มนุษย์เอง ไม่จำเป็นจะต้องทำเฉพาะในสิ่งที่มันเป็นเรื่องของสัญชาตญาณแต่เรามีมโนธรรมซึ่งมโนธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์เองแตกต่างจากสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นมโนธรรมพิสูจน์ว่ามนุษย์มีจิตวิญญาณและมนุษย์เลือกทำในสิ่งที่อาจจะไม่ตรงกับสัญชาตญาณของตัวเองได้ถ้ารู้ว่าสิ่งที่เลือกทำนั้นมันดีกว่าสัญชาตญาณ สัญชาตญาณบอกให้เรารักษาชีวิตแต่มโนธรรมบอกให้เราสละชีวิตเพื่อคนอื่นได้ สัญชาตญาณบอกให้เราเห็นแก่ตัวหิวก็ต้องกินอยากก็ต้องได้แต่มโนธรรมสอนให้เรารู้จักเสียสละและแบ่งปันให้กับผู้อื่น โดยที่บางครั้งการแบ่งปันนั้นอาจจะนำความเดือดร้อนมาให้เราได้ซ้ำไป สัญชาตญาณไม่นำความเดือดร้อนมาให้เรา จะไม่สัญชาตญาณจะไม่ยอมให้เรานำความเดือดร้อนมาให้ตัวเองแต่มโนธรรมยินดีที่จะทำให้เรา ปล่อยให้ความเดือดร้อนเกิดขึ้นเพื่อที่จะนำสิ่งที่ดีกว่าไปให้ผู้อื่นอันนั้นเป็นพระลักษณะที่พระเจ้าได้ทรงปลูกฝังไว้ให้กับเราเพราะเป็นพระลักษณะเดียวกับพระเจ้าและสิ่งนี้เราเรียกว่าพระฉายาของพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของมนุษย์นะฮะ ในเรื่องของครอบครัวนั้นเมื่อพูดถึงคำว่าบุญคุณพ่อแม่เนี่ย มันก็เป็นเรื่องของคำศัพท์อีกนะถ้าเกิดว่าเราจะให้นิยามคำว่าบุญคุณเนี่ยไปในลักษณะของการที่ต้องทวงกันได้เนี่ยผมว่ามันก็อาจจะเนี่ยทำให้เกิดความสับสนแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันควรต้องยิ่งแยกนี้ออกจากกันก่อนระหว่างคำว่า หน้าที่ของพ่อแม่กับคำว่าหน้าที่ของลูก ลูกไม่สามารถที่จะพยายามปฏิเสธหน้าที่อันดีของลูกเพียงเพราะว่าพ่อแม่ไม่ทำหน้าที่ของพ่อแม่ ใครมีหน้าที่อะไรก็ต้องทำหน้าที่นั้น คุณไม่สามารถที่จะปฏิเสธหน้าที่ที่คุณมีอยู่ในทุกๆวันนี้เพียงเพราะว่าอีกคนหนึ่งในที่ทำงานหรืออีกคนหนึ่งในสังคมปฏิเสธหน้าที่ของเขา ฉันใดก็ฉันนั้นเพียงเพราะว่าพ่อแม่บางคนอาจจะทำหน้าที่อย่างไม่เหมาะสมหรือว่ามีชีวิตที่ไม่คู่ควรกับหน้าที่อันดีที่เขามีอยู่ไม่ได้หมายความว่าลูกทั้งหมด ที่อยู่ในโลกนี้จะต้องละเลยหน้าที่ของลูกเพียงเพราะว่ามีพ่อแม่บางส่วนไม่รักษาหน้าที่ของเขา ทั้งหมดนี้เพียงเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้พ่อแม่บางส่วนที่มีอยู่หรืออีกพ่อแม่จำนวนหนึ่ง ไป ทำในสิ่งที่มันผิดต่อหน้าที่ของเขาอีกใช่ไหมครับนะ เราไม่สามารถที่จะ เอาเรื่องที่มันเป็น exception หรือว่าเรื่องเฉพาะกิจเนี่ยมาตั้งเป็นบรรทัดฐานในการที่ให้ทุกคนปฏิบัติตามสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด เรื่องเฉพาะกิจหรือว่าเรื่องที่มันเป็นข้อยกเว้นหรือ exception เนี่ยก็ควรจะต้องแก้ไขกันไปในส่วนนั้นที่ต้อง จัดกลุ่มของปัญหาซะก่อนว่าเป็นปัญหาเฉพาะกิจเป็นปัญหาที่เกิด แบบที่ exception หรือว่าเป็นข้อยกเว้นนะไม่ใช่เป็นปัญหาที่เป็น norm หรือว่าบรรทัดฐานปกติ ถ้าเราปนกันขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดความสับสนถ้าเราปน norm กับ exception หรือว่าปนสิ่งที่มันเป็นปกติกับสิ่งที่มันเป็นข้อยกเว้นเนี่ยมันจะเกิดปัญหา ยกตัวอย่างเช่น ถามว่ารู้จักเพื่อนบางคนไหมครับที่อาจจะไม่ได้ตั้งใจเรียนเท่ากับเราแต่ว่ามีผลการเรียน ดีไม่น้อยไปกว่าเราและอาจจะประสบความสำเร็จในชีวิตในระดับหนึ่งรู้จักบางคนไหมครับที่ไม่ได้ตั้งใจเรียนแต่ก็ยังประสบความสำเร็จในชีวิตในระดับหนึ่ง เรารู้จักหลายๆคนตรงนั้นแปลว่าตั้งแต่นี้ต่อไปเด็กทุกคนก็ไม่จำเป็นต้องตั้งใจเรียน เพราะว่ามีคนบางคนไม่ตั้งใจเรียนแล้วประสบความสำเร็จในชีวิตใช่ไหมครับ ไม่ได้นะฮะใช่ไหมครับอันนั้นมันเป็น exception ฮะเขาฟลุกครับพูดง่ายๆนะไม่เกี่ยวอะไรกับศาสนกิจที่นี่นะแต่ว่าเขาฟลุกเขาไม่ใช่คนที่ปกติดังนั้นเวลาที่เราสอนเด็กเราไม่สามารถจะสอนเด็กว่าเห็นไหมมีคนหนึ่งที่เขาไม่ได้ตั้งใจเรียนเขายังประสบความสำเร็จได้เลยคุณจะตั้งใจเรียน ไปทำไมไม่ได้นะฮะเราต้องอยู่กับนอร์มก่อนเราต้องอยู่กับภาวะปกติก่อนว่าอันเนี้ยเราควรจะทำงี้ก่อน หลังจากนั้นเราทำให้เต็มที่ก่อนดังนั้นผลที่ตามมาเนี่ยมันก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วก็ไม่เอาสิ่งที่มันเป็นข้อยกเว้นเนี่ยมาตั้งเป็นบรรทัดฐาน พระคัมภีร์สอนว่าไงเกี่ยวกับเรื่องของสายสัมพันธ์ในครอบครัวแล้วก็เรื่องของการที่เราจะ มี หลักการที่ถูกต้องในการที่จะปฏิบัติต่อคนในครอบครัว พระคัมภีร์บอกชัดเจนในพระธรรมอพยพบทที่20ข้อ12ซึ่งพระธรรมตอนนี้นะฮะต้องบอกก่อนว่ามาจากบัญญัติ10ประการ บัญญัติ10ประการเนี่ยถือเป็น แก่นของบัญญัติข้ออื่นๆอันที่จริงแล้วบัญญัติมีเยอะนะฮะมีความคาดหวังที่พระเจ้าทรงมีต่อชีวิตของมนุษย์ที่จะตอบสนองต่อสายสัมพันธ์ต่อคนในสังคมเนี่ยมีเยอะนะฮะแต่ว่า สิ่งเหล่านี้ได้รับการสรุปหรือว่าเป็นแก่นของสิ่งอื่นๆเนี่ยมาเป็น10ข้อก่อนเป็นเบื้องต้นเพื่อจะนำไปประยุกต์ใช้กับข้ออื่นๆนะครับ ครับโอเค ผมมั่นใจว่าตอนนี้จะได้ยินชัดเจนยิ่งขึ้น <laughs> โอเคเพราะผมอยากจะให้พี่น้องได้ยินชัดเจนเพราะกลัวว่าเสียงมันจะเบาไป พระธรรมอพยพบทที่20ข้อ12เนี่ยบอกกับเราว่าจงให้เกียรติแก่บิดามารดาผมอ่านพร้อมกันดีไหมครับให้คนที่อยู่ทางออนไลน์ได้รู้ว่าเรากระหึ่มแค่ไหน1 2 3จงให้เกียรติแก่บิดามารดาของเจ้าเพื่ออายุของเจ้าจะได้ยืนยาวบนแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าประทานแก่เจ้า พระคัมภีร์บอกชัดเจนว่าจงให้เกียรติแก่บิดามารดา คำถามที่เราควรจะถามในเวลานี้ก็คือว่า พระคัมภีร์ให้ เงื่อนไขไว้ไหมครับว่าจงให้เกียรติแก่บิดามารดาที่ มีความรับผิดชอบในการทำหน้าที่บอกไว้ไหมครับ พระคัมภีร์บอกไว้ไหมครับว่าจงให้เกียรติแก่บิดามารดาที่น่านับถือที่ทำตัวดีที่ไม่มีข้อบกพร่องอะไรเลย พระคัมภีร์บอกไว้อย่างนั้นไหมครับ ทำไมไม่บอกล่ะครับ ทำไมพระคัมภีร์ไม่บอกให้นับถือพ่อแม่ที่สมควรจะนับถือหรือพ่อแม่ที่ไม่ได้มีข้อบกพร่องอะไรทำไมไม่บอกอย่างนั้นครับ ถูกต้องครับเพราะมัน ไม่มี พ่อแม่ที่สมบูรณ์แบบและไม่เคยผิดพลาดอะไรเลย ไม่มีตัวตน มนุษย์ทุกคนมีความบกพร่องที่เกิดขึ้นในตัวเราทั้งสิ้น เราจึงไม่สามารถที่จะตั้งเงื่อนไขของเราเองว่าเราจะนับถือเฉพาะพ่อแม่ที่มีลักษณะอย่างนั้นเท่านั้นลักษณะอย่างนี้เท่านั้นหรือเราจะให้เกียรติเฉพาะพ่อแม่ที่ทำตัวเหมือนพ่อแม่เพื่อนที่ดีจังเลยคุณไม่เคยอยู่ที่บ้านเขาหรือคุณไม่ได้อยู่กับเขาตลอด24ชั่วโมงและตลอดชีวิตที่เขาดูแลลูกเขาคุณจึงไม่สามารถที่จะไปบอกว่าโอ้เห็นไหมเนี่ยเขาได้ของเล่นโอ้เขาได้ขนมเขาได้อะไร แล้วทำไมฉันไม่ได้อย่างนั้นถ้าฉันได้พ่อแม่แบบนั้นก็คงจะดี ฉันจะให้เกียรติพ่อแม่ที่ทำตัวแบบนั้น เราก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าจริงๆเขาอาจจะมีข้อบกพร่องอื่น ที่มันอาจจะไม่คลิกกับคุณก็ได้นะที่คุณอยู่แล้วคุณอาจจะอยู่ไม่ได้โดยซ้ำไปนะ ประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นหรอกประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าพระคัมภีร์ไม่ได้ให้เงื่อนไขไว้เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขอะไรก็แล้วแต่ มันจะเป็นไปไม่ได้ทั้งสิ้นมันไม่มีพ่อแม่ที่สมบูรณ์แบบดังนั้นเราจึงไม่สามารถจะตั้งเงื่อนไขเองว่าฉันจะให้เกียรติเฉพาะพ่อแม่อย่างนั้นงี้เราต้องเข้าใจก่อนว่า คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ทำอย่างดีที่สุดเท่าที่ ความจำกัดของท่าน จะให้เปิดโอกาสให้ท่านทำได้ไม่ว่าความจำกัดนั้นจะเป็นเรื่องความจำกัดด้านการศึกษาที่มี ไม่ว่าความจำกัดนั้นจะเป็นเรื่องของฐานะทางเศรษฐกิจที่มี ไม่ว่าความจำกัดนั้นจะเป็นเรื่องของ ความรู้ในการเลี้ยงลูกที่มี คุณไม่สามารถจะเอาบรรทัดฐานหรือความรู้ในการเลี้ยงลูกในปัจจุบัน ไปวัดคนในอดีตว่าทำไมไม่เลี้ยงลูกด้วยความรู้นี้ เพราะว่าอะไรครับ เพราะเขา ไม่สามารถจะเข้าถึงความรู้นี้เหมือนกับที่คุณเข้าถึงความรู้นี้ในสมัยนี้ได้ ดังนั้นเขามีเท่าไหร่เขาก็ทำเท่านั้นน่ะ และอาจจะรู้ก็ได้เขาอาจจะมีความรู้ตรงนั้นก็ได้ในบางส่วน แต่เขาอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของบุคลิกภาพเขาอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของสภาพแวดล้อมที่เขาจะต้องต่อสู้ในเวลานั้นหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นข้อจำกัดในเวลานั้น แต่สิ่งที่แน่ๆก็คือว่า อย่างไรก็ตามเขาก็สมควรจะได้รับเกียรติจากคุณในฐานะที่เขาเองก็ ให้กำเนิดและดูแล เอาละมันไปถึงจุดนี้เขาจะมีคนพูดว่าเอ้าก็ให้กำเนิดมาก็ต้องรับผิดชอบปกติอยู่แล้วไม่ใช่หรือ ถูกต้องนะฮะอันนี้ไม่ได้มีปัญหาแล้ว แต่อันนั้นมันเป็นเรื่องของสิ่งที่ต้องไปพูดในชั้นเรียนพ่อแม่ อันนั้นไม่ต้องพูดในชั้นเรียนพ่อแม่ไม่ใช่มาพูดในชั้นเรียนลูกเพื่อให้ลูกใช้สิ่งนี้ เป็นข้ออ้างหรือเป็นเงื่อนไขในการกดดันพ่อแม่ มันคนละห้องเรียนกัน พอเราปนกันปั๊บมันจะงงไปหมดและมันจะทำให้ เราไปใช้เหตุผลที่ อีกคนหนึ่งควรจะเป็นคนตัดสินใจเนี่ยมาตัดสินใจแทนเขา ซึ่งมันไม่ได้ เวลาที่ เรามีชั้นเรียนหรือว่าอบรมบุคลากรทางการแพทย์เราก็ต้องคุยกับเขาเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลคนไข้ให้ดีแล้วก็พูดถึงจรรยาบรรณของแพทย์นั่นนี่โน่นมากมายใช่ไหมครับหรือจรรยาบรรณของบุคลากรทางการแพทย์อันนี้ชั้นเรียนของบุคลากรทางการแพทย์แต่เมื่อเราหันมาหาคนไข้เนี่ยเราก็ต้องพูดกับคนไข้เกี่ยวกับบทบาทที่ดีของคนไข้ที่เขาควรจะปฏิบัติ เขาไม่สามารถ ที่จะมัวแต่ ทำตัวเป็นครูของบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็สั่งนั่นสั่งนี่โดยอาศัย เงื่อนไขในเรื่องของสิ่งที่เป็นหน้าที่ของบุคลากรทางการแพทย์ในการที่ต้องใช้ชั้นนี้ต้องทำอย่างนั้นสิต้องทำอย่างนี้สิคุณเป็นแพทย์ภาษาอะไรคุณเป็นพยาบาลภาษาอะไรคุณต้องมีจรรยาบรรณ เขาต้องตัดสินใจในเรื่องนั้น ในหน้าที่ของเขาส่วนคุณต้องตัดสินใจในเรื่องการที่คุณจะต้องได้รับการรักษาและตัดสินใจจะเชื่อหรือจะไม่เชื่อหรือจะรับการรักษาที่นี่หรือจะไม่ที่นี่มันเป็นเรื่องคนละโดเมนคนละ ขอบข่ายในการที่คุณจะต้องดู เรียกว่าตัดสินใจตรงนั้นคุณไม่สามารถจะไปก้าวก่ายและเรียกว่า ใช้สิ่งนั้นในการที่กดดัน และละทิ้งหน้าที่ของฉันฉันจะกินจะนอนเมื่อไหร่ก็ได้ฉันจะทำอะไรตามใจชอบก็ได้ ไม่สำคัญเพราะยังไงคุณก็ต้องดูแลฉันเพราะคุณมีจรรยาบรรณในการดูแลฉันส่วนฉันเองไม่จำเป็นจะต้องทำหน้าที่ของคนไข้ที่ดีในการที่จะต้อง ทำตามระบบที่คุณบอกเพราะยังไงคุณก็ยังมีหน้าที่อยู่ดีในการดูแลฉัน มันก็จะแปลกใช่ไหมครับถ้ามันออกในระบบนี้ เขาก็ต้องทำหน้าที่ของเขาในส่วนที่เขามีหน้าที่ตามวิชาชีพส่วนคุณนั้นไม่สามารถจะใช้ ข้อบังคับตามหน้าที่วิชาชีพของเขาเนี่ยมาเป็นข้ออ้างในการละเลยบทบาทที่ถูกต้องในการที่คุณจะต้องทำหน้าที่ในงานรับการดูแลรักษาเช่นกัน นะมันคนละห้องเรียนกัน ฉันใดก็ฉันนั้น เรื่องของการที่พ่อแม่จะต้องรับผิดชอบกับลูกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราคุยกันในห้องเรียนพ่อแม่ ลูกไม่สามารถที่จะ นำสิ่งที่เป็น เรื่องควรทำในห้องเรียนพ่อแม่มาเป็นข้ออ้างในการที่จะละเลยหน้าที่อันดีทางสายสัมพันธ์ที่ลูกควรจะมีคือการให้เกียรติพ่อแม่ ถ้าสมมุติว่าเราจะบอกเพียงว่าพ่อแม่เนี่ยให้กำเนิดมาดังนั้นต้องทำหน้าที่ของเขาเท่านั้นเนี่ย มันแปลว่า คุณก็จะได้เฉพาะสิทธิพื้นฐานที่กฎหมายสักแห่งนึงเขาตั้งขึ้นมาให้คุณ กฎหมายตั้งมาที่หลังนะสายสัมพันธ์เกิดขึ้นก่อน กฎหมายมาดูแลทีหลังว่าอย่างน้อยเนี่ยเยาวชนต้องไม่ถูกกระทำแบบนี้อย่างนี้กฎหมายตั้งขึ้นมาที่จะควบคุมพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้อง ไม่เชื่อลองถามนักกฎหมายดูนั่งอยู่ห้องนี้เหมือนกันกฎหมายตั้งขึ้นมาเพื่อจะขีดเส้นล่างสุดของสังคมเพื่อจะไม่ให้คนตกต่ำไปกว่านี้ ไม่ใช่ขีดเส้นขึ้นมาเพื่อจะให้ทุกคนไปอยู่ที่นั่น ถ้าทุกคนทำได้เพียงแค่สิ่งที่กฎหมายกำหนด สังคมจะอยู่ยากมาก ทุกเรื่องจะไม่มีการเจรจาทุกเรื่องจะต้องจบให้ศาลให้ได้และศาลจะไม่มีเพียงพอที่จะต้องมาเคลียร์เรื่องนี้ทั้งหมด มนุษย์มีจิตสำนึกผิดชอบเองที่สามารถจะเคลียร์กันได้ถ้าใช้ แต่ถ้าไม่ใช้แล้วโยนภาระไปให้กฎหมาย มนุษย์จะเป็นเพียงแค่เครื่องจักรกลที่ทำตามโปรแกรมที่กฎหมายกำหนด เราจะไม่ใช่ คนที่ สามารถจะทำมากกว่าที่เราถูกโปรแกรมมาตามที่กฎหมายกำหนดและโปรแกรมมาให้เราเป็นคุณแม่มีหน้าที่ตามกฎหมายเท่านี้เท่านี้เท่านี้จงทำตามหน้าที่อ๋อได้ทำตามหน้าที่กฎหมายอ่ะเอาข้าวไปอ่ะเอานี้จบคุณไม่เคยจำเป็นจะต้องได้ของเล่นไม่จำเป็นจะต้องไปเที่ยวไหนไม่จำเป็นจะต้องได้รับการโอบกอดหรือได้รับความทนุถนอมใดๆทั้งสิ้นเพราะว่านั่นไม่ใช่หน้าที่ นั่นเป็นสิ่งที่ให้มากกว่าหน้าที่ถ้าเอาตามหน้าที่ที่กฎหมายกำหนดเนี่ยก็เพียงแค่หาอาหารให้กินแล้วก็ หาการศึกษาให้ได้เท่าที่กฎหมายกำหนดโดยที่มันไม่จำเป็นจะต้องมีคุณภาพอะไรก็ได้ขอให้มีการศึกษาที่กฎหมายกำหนดกฎหมายกำหนดและกฎหมายกำหนด อย่าถูกคำว่ากฎหมายกำหนด ชักจูงไปจนกระทั่งในที่สุดคุณกลายเป็นเพียงแค่คนที่มีชีวิตอยู่ตามกฎหมายกำหนด คุณจะภูมิใจอะไรถ้าคุณมีชีวิตอยู่ได้เพียงแค่กฎหมายกำหนด เวลาคุณไปจอดรถที่สี่แยกเพราะมันเป็นไฟแดงไม่มีใครชมคุณหรอกเพราะมันเป็นสิ่งที่กฎหมายกำหนด เวลาที่คุณขับรถไปแล้วคุณจะเอาชนะคนอื่นเพราะว่าคุณอยู่ในทางเอกเขาอยู่ในทางโทออกมาชนกันคุณชนะแน่ แต่คุณเสียเวลาคุณอาจจะชนะในทางกฎหมายแต่คุณเสียสิ่งอื่นไปมากมายแต่ถ้าคุณยินดีที่จะบางครั้งมันอาจจะเป็นสิทธิ์ของคุณแต่คุณมีน้ำใจและ เลี่ยงที่จะไม่เกิดอุบัติเหตุอันนั้นต่างหากเป็นเจตนาที่แท้จริงของการกำหนดกฎหมายจราจรขึ้นมา คือความปลอดภัย สิ่งที่กฎหมายคาดหวังคือคุณจะไม่ทำเพียงแค่กฎหมายกำหนดแต่จะทำในสิ่งที่มันเป็นเจตนาของที่กฎหมายกำหนดคือสร้างความปลอดภัยให้เกิดขึ้นกับทุกคน แล้วคุณจะมีชีวิตอยู่ได้ดีกว่าที่กฎหมายกำหนด ด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับนะฉะนั้นอย่าเพียงแค่มาคุยกันว่ากฎหมายกำหนดให้คุณต้องดูแลฉันในฐานะพ่อแม่คุณจึงต้องดูแลฉันเพียงเท่านั้นเท่านี้ เขาทำมากกว่านั้นอยู่แล้วแหละสัญชาตญาณของความเป็นพ่อเป็นแม่ เขาทำมากกว่านั้นอยู่แล้ว การที่เขา เลี้ยงดู ขัดเกลาคุณอะไรเงี้ยมันมากกว่าที่กฎหมายกำหนดอยู่แล้วในการที่เขาให้ความรักความอบอุ่นแล้วก็สายสัมพันธ์ที่ดีกับคุณมันมากกว่ากฎหมายกำหนดอยู่แล้ว แต่แน่นอนเรากำลังรู้ว่ามีพ่อแม่หลายคนกำลังละทิ้งหน้าที่ของเขาอยู่ผมก็ต้องพูดให้ครบนะในเวลานี้ผมพูดกับทุกๆชั้นเรียน มันมีพ่อแม่หลายคนที่กำลังทำในสิ่งที่ไม่ควรจะทำอยู่อันนั้นเราไม่เห็นด้วยแน่ๆแต่ผมกำลังบอกกับพี่น้องอย่างนี้ว่าเพียงเพราะว่ามีพ่อแม่เหล่านั้นอยู่มันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องใช้หลักการนี้ที่กำลังดีลกับพ่อแม่เหล่านั้นว่าห้ามอย่าไปทวงบุญคุณลูกจนกระทั่งลูกอยากคิดฆ่าตัวตายมันผิด อันนี้ผมเข้าใจและเราพูดกับพ่อแม่แบบนั้นในชั้นเรียนพ่อแม่อย่าไปทำงั้นเพราะมันผิดในการที่คุณไปกดดันลูกมากขนาดนั้นคุณควรที่จะแน่นอนที่สุดเขาเรียกร้องให้สังคมช่วยกันดูแลพ่อแม่เขาจะได้ไม่ต้องดูแลพ่อแม่ในใจพ่อแม่ก็ควรจะต้องวางแผนในการที่จะไม่เป็นภาระกับลูกอันนั้นถูกต้องแต่ในอีกด้านหนึ่งเราไม่ได้คิด มันไม่ใช่สิ่งที่สั่งว่ามันจะเกิดปุ๊บอะบางครั้งมันก็เกิดสิ่งที่มันเกินกำลังพ่อแม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งที่เป็นความเจ็บไข้ได้ป่วยที่เกินกำลังที่เขาจะดูแลตัวเองได้ต่อไปไม่ว่าจะในเรื่องของกำลังกายหรือกำลังทรัพย์หรืออะไรก็แล้วแต่ อันนี้คุณจะบอกว่าอ้าวสังคมก็ต้องดูแลสิเพราะว่ามันกฎหมายกำหนดแล้วว่าให้สังคมเป็นสังคมที่ต้องดูแลคนแก่ชราฉันไม่ต้องดูแล อันนี้มันจะแปลกมากเพราะว่าอันนี้มันเท่ากับเรากำลังทำตัวเป็นแค่เครื่องจักรหรือหุ่นยนต์เรากำลังปฏิเสธสิ่งที่มันเป็นมโนธรรมที่อยู่ในใจเรา ลองคิดดูถ้าเขาไม่ใช่พ่อแม่นะแล้วเขาเคยทำดีกับเราเนี่ย เรายังต้องเลี้ยงดูเลยเรายังต้องพยายามที่จะตอบสนองบ้างเลยจริงไหม ต่อให้เขาไม่ใช่พ่อเอาแค่ลดระดับลงมาให้เป็นพี่น้องกันเนี่ย อาจจะไม่ถึงแบบเป็นพ่อแม่เป็นพี่น้องกันเนี่ยคุณก็มีใจรู้สึกแล้วแหละว่าไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ เราก็ต้อง ปกป้องซึ่งกันและกันในฐานะที่เรามีสิ่งที่ใช้ทั้งสองอย่างนะทั้งสัญชาตญาณและมโนธรรม ที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดถ้าไม่มีมโนธรรมไม่เป็นไรถ้าไม่อยากมีมโนธรรมก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยมันก็ต้องมีสัญชาตญาณแต่ถ้าคุณใช้มโนธรรมในการ กดดันสัญชาตญาณเนี่ยคุณจะแย่ยิ่งกว่าคือคุณกำลังมีมโนธรรมสีดำเลยนะถ้าคุณใช้มโนธรรมในการที่จะขับสัญชาตญาณบางอย่างออกจากชีวิตของคุณเพียงเพื่อคุณจะไม่ดูแลคนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกับคุณเนี่ยคุณกำลังแย่กว่าสัตว์บางชนิดที่มันยังมีสัญชาตญาณในการปกป้องคนในกลุ่มของมันเอง มันกำลังปกป้องสิ่งที่เป็นแพ็คเป็นพวกของมันเองเพื่อที่จะดำรงเผ่าพันธุ์ต่อไปได้มันไม่ได้ใช้มโนธรรมนะครับมันใช้เพียงแค่สัญชาตญาณในการที่ปกป้องกันและกันเพื่อจะดำรงเผ่าพันธุ์ต่อไปได้ แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณมีมโนธรรมแต่ว่าคุณเอามโนธรรมของคุณเนี่ยขับสัญชาตญาณนี้ออกไปจากชีวิตคุณว่าฉันจะไม่ปกป้องใครทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นสายสัมพันธ์คนในครอบครัวหรืออะไรก็ตามเอากฎหมายมาทำอย่างเดียว อันนั้นมันแปลกและตลกมากเพราะว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นั้นมันไม่ได้เป็นมโนธรรมด้วยซ้ำไปมันเป็นสิ่งที่แย่กว่ามโนธรรมในเส้นจำนวนถ้ามันอยู่ในเส้นจำนวนนะมันไม่ได้อยู่ที่ศูนย์มันอยู่ที่ติดลบคุณกำลังใช้มโนธรรมข่มสัญชาตญาณที่คุณมีอยู่ที่ควรจะต่อให้คุณเพียงแค่เป็นสัตว์ตัวหนึ่งเนี่ยคุณก็ยังอย่างน้อยต้องมีสัญชาตญาณบ้าง แต่คุณไม่ใช้สัญชาตญาณเลยเพราะคุณบอกว่ากฎหมายต้องมา ทำอย่างนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่แปลกมากและมันไม่สมควรที่จะทำให้สิ่งนี้เนี่ย ทำให้มันจะทำให้สังคมมนุษย์ในที่สุดแล้วเนี่ยจะเข้าสู่ยุค ที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วในประวัติศาสตร์มากมาย มันทำลายตัวเอง บางทีไม่ต้องมีอะไรมาทำลายสังคมมนุษย์แต่สังคมมนุษย์ที่ปราศจากคุณธรรมปราศจากมโนธรรมและศีลธรรมที่ถูกต้อง ในที่สุดจะทำลายตัวเอง เหมือนที่ในประวัติศาสตร์ผ่านมาแล้วกี่รอบต่อกี่รอบถ้าพูดย้อนไปในประวัติศาสตร์พระคัมภีร์มีเยอะกว่านั้นอีกแต่ถ้าสมมุติไม่ต้องถึงมือพระคัมภีร์เรายังเห็นเลยว่าในประวัติศาสตร์ปกติก็เห็นอยู่แล้วว่า ความเสื่อมโทรมทางศีลธรรมนั้นมันได้ในที่สุดทำลายความเจริญทางวัตถุมากขนาดไหน ถึงแม้เราจะมีมากก็ตามแต่ถ้าเราไม่ ตอบสนองต่อสิ่งที่มันเป็นมโนธรรมของเราเราที่สุดจะทำลายตัวเองรวมถึงสิ่งเจริญต่างๆที่เราได้สร้างขึ้นมา พระคริสตธรรมคัมภีร์วันนี้กำลังสอนเราว่าให้เรากลับมาสู่รากฐานของการที่พระเจ้าทรงสร้างเราให้เป็น คือการที่เราจะมีสายสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและกันในครอบครัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เราจะเห็นถึงคุณงามความดี หรืออย่างน้อยที่สุดเห็นแก่สายสัมพันธ์ที่ คนในครอบครัวมีต่อกันและกันไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ที่มีต่อลูกหรือว่าลูกจะมีต่อพ่อแม่ก็ตาม เราไม่ควรจะเอาเปรียบสายสัมพันธ์นั้นผมก็เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งเราไม่ควรจะเอาเปรียบสายสัมพันธ์นั้นพ่อแม่ไม่ควรจะเอาเปรียบสายสัมพันธ์ด้วยการไปทำให้ลูกรู้สึกผิดหรือกดดันลูกในทางที่ เกินกว่าที่คือในลักษณะที่เห็นแก่ตัวหรือว่าเห็นแก่ได้ ในทางกลับกันลูกก็ไม่ควรจะเอาเปรียบสายสัมพันธ์นี้เพราะเห็นว่าพ่อแม่รักจึงคิดว่าไม่จำเป็นจะต้องตอบแทนอะไรเพราะนี่สิ่งนี้มาจากความรักฉะนั้นจึงไม่ต้องตอบแทน มันเป็นเรื่องของมโนธรรมถ้าเขาไม่ใช่พ่อแม่เรายังตอบแทนเลยฉะนั้นอย่างน้อยที่สุดคุณควรที่จะมองในลักษณะที่ว่า ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ เขาทำในสิ่งที่เขาควรจะทำในระดับที่เขาควรจะทำไปแล้วคำถามตอนนี้ที่คุณจะต้องรับผิดชอบกับพระเจ้าคือว่าแล้วคุณจะทำอะไรในสิ่งที่คุณควรจะทำตามความจำกัดที่คุณมีตามสิ่งที่คุณมีด้วยเช่นกัน สิ่งนี้ โหคำถามนี้คือว่าวันนี้สำคัญยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ในการที่คุณจะ เอาไปดูแลคนไข้เหรอไม่หรอกการดูแลคนไข้นะมันก็ต้องใช้ทุกอย่างที่มันเกี่ยวข้องกันหมดใช่ไหมมันก็ต้องใช้สิ่งที่เป็นมโนธรรมที่มันจะต้องรักษาไว้ด้วยการที่เราจะต้องอยู่ในสังคมร่วมกันไม่ว่าสังคมไหนก็แล้วแต่เนี่ยก็ต้องมีเรื่องของ มโนธรรมและจิตสำนึกผิดชอบที่ถูกต้องและในที่สุดสิ่งนี้นะมันจะปกป้องสิ่งอื่นที่เป็นมโนธรรมในเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน อันนี้เป็น case study ที่เราควรจะใช้ในการที่เป็นกรณีศึกษาที่เราควรจะใช้เป็นหลักการที่เราควรจะใช้ในการปกป้องคุณธรรมอื่นๆที่กำลังได้รับผลกระทบกระเทือนในเวลานี้กลับมาสู่ทางที่พระเจ้าทรงสอนให้มนุษย์เป็นกลับมาสู่ทางที่พระเจ้าได้ทรงตั้งพระฉายาของมนุษย์ให้เป็นอยู่ พระเจ้าไม่ได้ส่งเสริมคนที่ใช้อำนาจนิยมไปในทางที่ผิดพระเจ้าไม่ชอบคนที่ใช้อำนาจนิยมในการข่มเหงคนอื่นอันนี้ต้องเข้าใจก่อน สิ่งที่เรากำลังพยายามจะทำสิ่งที่น้องๆหลายๆคนหรือว่าไม่ว่าคุณจะเป็นน้องหรือคุณจะเป็นพี่ก็แล้วแต่เนี่ยนะ พยายามที่จะต่อต้านสิ่งที่เป็นอำนาจนิยมและการข่มเหงคุณด้วยอำนาจนิยมเนี่ย มันเป็นเรื่องที่โอเคที่ จะปกป้องตัวเองแต่ต้องระวังเครื่องมือที่ใช้ในการปกป้องที่จะต้องไม่ใช้เครื่องมือในการที่ผิดแล้วไปทำให้เกิดความเสียหายอีกด้านหนึ่ง เราต้องศึกษาให้ครบถ้วนก่อนแล้วก็ไม่บิดพริ้วต่อสิ่งที่เป็นมโนธรรมของมนุษย์ที่มีอยู่ และสิ่งที่เป็นจิตสำนึกผิดชอบที่มนุษย์ควรจะมีต่อสายสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน และสิ่งนี้ความจริงนี้เรื่องสายสัมพันธ์นี้ปรากฏชัดเจนและเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งในพระคริสตธรรมคัมภีร์พระคำของพระเจ้า พระเยซูคริสต์เสด็จลงมาบนโลกนี้สิ้นพระชนม์บนกางเขน เพราะว่าพระองค์มีสายสัมพันธ์กับพวกเราพระเจ้าทรงรู้แล้วว่ามนุษย์เกิดขึ้นเนี่ยจะต้องสร้างปัญหาให้กับพระองค์แน่ทำให้พระองค์เดือดร้อนทำให้พระองค์เจ็บแน่ แต่พระองค์ก็ยังตัดสินใจที่จะมีมนุษย์ ตัดสินใจที่จะมีลูกของพระองค์บนโลกนี้ ไม่ใช่เพราะว่ามีลูกแล้วก็ต้องทำตามหน้าที่แต่มีลูกแล้วพระองค์ทรงมีสายสัมพันธ์ที่จะช่วยชีวิตของพวกเขาจริงๆไม่ต้องช่วยก็ได้ จริงๆไม่ช่วยก็ไม่เดือดร้อนอะไรแต่พระองค์ยังตัดสินใจที่จะช่วยดี ภาพสะท้อนนี้พระองค์จึงเรียกพระองค์เองว่าพระบิดา พระองค์เสด็จลงมาตั้งครอบครัวพระองค์ไม่ได้เสด็จลงมาตั้งศาสนา พระองค์เสด็จลงมาเพื่อจะเรียกเราทุกคนกลับเข้าสู่ครอบครัวของพระองค์ ภาพสะท้อนของครอบครัวคือภาพสะท้อนของความสัมพันธ์ที่พระเจ้าอยากจะเรียกมนุษย์ให้กลับมามีความสัมพันธ์กับพระองค์แต่มีอำนาจบางอย่างพยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้ นิยามความสัมพันธ์นี้มันเสื่อมถอยลงไปแล้วทำให้มนุษย์เองปฏิเสธ ความสัมพันธ์ที่มีต่อพระเจ้าไปด้วย ในเวลานี้เรากลับเข้ามาแล้วก็มีสติกันสักนิดนึงก่อน ต่อต้านสิ่งที่ไม่ถูกต้องนั้นเป็นเรื่องโอเคแต่ต้องเลือกเครื่องมือที่ถูกต้องในการต่อต้านสิ่งนั้นไม่เช่นนั้นเครื่องมือที่เราใช้ในการต่อต้านสิ่งที่ไม่ถูกต้องในที่สุดมันอาจจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเองได้ถ้าเราไม่ระมัดระวังแล้วก็ ใช้มันอย่างไม่ครบถ้วน ขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระบิดาเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าพระองค์อธิษฐานเผื่อลูกๆที่กำลังลำบากใจในเวลานี้ข้าพระองค์อธิษฐานเผื่อลูกๆที่อาจจะรู้สึกว่าตัวเองถูกกระทำโดย คนที่อาจจะไม่ได้รักษาหน้าที่ของเขาในครอบครัว ข้าพระองค์อธิษฐานขอทรงโปรดปลอบโยนลูกๆเหล่านั้นขอทรงโปรดเสริมกำลังลูกๆเหล่านั้นขอประทานความหวังให้กับลูกๆเหล่านั้นและให้เขารู้ว่าพระองค์ทรงเป็นพ่อที่แท้จริงพระองค์ทรงเป็นพ่อที่สามารถจะสำแดงความรักของพระองค์แทนที่ความรักที่เขาอาจจะขาดไป และพระองค์ปรารถนาที่จะให้เขาเองเมื่อได้รับความรักนี้แล้ว รักษาคุณธรรมแห่งความรักนี้ไว้แล้วตอบสนองคนที่เคยทำดีต่อเขาอย่างถูกต้องเหมาะสม และตอบสนองแม้กระทั่งคนที่อาจจะไม่ได้ทำดีต่อเขาแต่ว่าตอบสนองตามลักษณะคุณธรรมที่ลูกควรจะมีต่อบุคคลในครอบครัว ขอพระองค์ทรงโปรดนำพาที่ผู้ข้าพระองค์เองจะแก้ปัญหา ที่เกิดขึ้นในสังคมความไม่เท่าเทียมในสังคมความไม่เหมาะสมในสังคมด้วยเงื่อนไขที่ถูกต้องและเครื่องมือที่ครบถ้วนเหมาะสมโดยเฉพาะยิ่งเครื่องมือที่มาจากพระวจนะของพระองค์ที่เป็นความจริงนิรันดร์และหวังดีต่อมนุษย์เสมอและ มีหนทางที่จะนำคำตอบมาสู่สังคมของมนุษย์ได้ในทุก สถานการณ์และก็ทุกความสัมพันธ์ อธิษฐานขอบพระคุณพระองค์สำหรับสิ่งนี้ที่ประทานให้กับพวกข้าพระองค์คือคำสอนและก็ความรักที่มาจากพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงเป็นพระบิดาของพวกข้าพระองค์อธิษฐานขอกำลังจากพระองค์ในการเข้าสู่ที่ทำงานและการสำแดงคุณลักษณะที่ดีให้กับสังคมจะได้เห็นผ่านทางการที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงโดยพระคำของพระองค์ในวันนี้ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระเจ้าเป็นความรักประจักษ์ใน พระเยซู เสด็จลงมาส สุข โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวงเปรียบห่วงน้ำกระแสชน ฟอกล้างดวงกมล ปุถุชน พ้นราคี อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรในการเข้าสู่ที่ทำงานครับ สวัสดีครับ